สวัสดีครับ ผมกริดเองครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับเกม Roblox กับแมปที่มีชื่อว่า A Stereotypical Obby วันนี้ผมไม่ได้มาเล่น Obby หรือว่ามินิเกมแต่อย่างใด แต่วันนี้ผมก็จะมาหาความลับของมินิเกมทั้ง 3 อัน เพื่อที่จะเอาแบตช์ที่มีชื่อว่า The Truth หรือว่าถ้าเป็นไทยก็คือความจริงนั่นเอง ความลับของมินิเกมทั้ง 3 อันเนี่ยมันก็ไม่ได้ยาก แล้วก็มันง่ายซะด้วยซ้ำโอเค งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเนาะไปกัน เริ่มจากมินิเกมอันแรกที่มีชื่อว่า Experiment Zero หรือการทดลองหมายเลข0เมื่อคุณเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้คุณเดินมาตรงที่ห้องทดลองและหยิบกระดาษ
Welcome to Experiment Room Zero. Please ensure compliance of the subject. Refer to the instruction sheet to begin.
ต่อจากนั้นให้คุณใส่รหัสทางด้านขวา รหัสก็คือ 397 374 63680 และกด Enter ประตูลับก็จะเปิดขึ้นและให้คุณหยิบเทปที่อยู่ใกล้ๆทีวีได้เลย
Empyrean is now hiring franchise owners to lead our new initiative, Juxtapose Technologies. Juxtapose Technologies will be the leading company for the study of the human mind and its inner workings, building products to increase the efficiency of thought. Funding will be completely provided by Empyrean and will have the protection of our elite Central Task Force. Together we can work to become the face of a better future. Apply to lead this one-of-a-kind initiative today. Do not wait.
มินิเกมต่อไป Hallway หรือถ้าแปลเป็นไทยโถงทางเดิน เมื่อคุณเข้ามาในเกมแล้วให้คุณหันหลัง คุณก็จะพบกำแพงแปลกๆ ซึ่งให้คุณเดินเข้าไปเลย คุณก็จะเจอประตูสีขาว ซึ่งคุณต้องเปิดมัน เมื่อคุณลงจากรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้คุณเดินไปเรื่อยๆจนกว่าฉากจะเปลี่ยนไป มินิเกมต่อไปและเป็นมินิเกมสุดท้าย A Stereotypical Tycoon หรือผู้ประกอบการ Stereo เมื่อคุณเข้ามาแล้วให้คุณสร้างไทคูนให้ได้ 100% เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วให้คุณทำตามที่ภารกิจบอก ภารกิจบอกให้คุณหนีไป แต่คุณอย่าเพิ่งหนีไปไหน รหัสจะอยู่ทั้ง4ห้องด้วยกัน ซึ่งเลขข้างหน้าจะเป็นเลขรหัส และเลขข้างหลังก็จะเป็นเลขตำแหน่งของรหัส เมื่อคุณได้ รหัสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้คุณมาที่หน้าล็อบบี้ของ ไทคูน ให้คุณใส่รหัสที่คุณเจอลงไปและกด Enter หลังจากนั้นคุณก็ออกจากโรงงานได้เลย เอาละครับ คลิปก็จบเพียงเท่านี้เนาะ สำหรับคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ